ไอซอน ไอวัง
Allah, aku cari yak tak mutah deh.
ไอจอน และไอหวา แล้วผมอยู่ไหนอะ อยากไปเที่ยวแล้ว ถึงเวลาได้ไปเที่ยวสักที รอมานานมากเลย ให้โควิดหมดซะก่อน
Dah, dah.
Ah, hari ni kita ah mari TikTok eh. Saya li TikTok dengan kawan ku dah. Ah, mari TikTok di Kok Nu di sekolah dah. Kali ni kita mari ah mi ada ada dengan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ni jumpa saya li TikTok นะครับผม Ah, hari ni kita mari TikTok Kok Nu Kok Yo Kok Mia Kok Area TikTok. Ah, lepas tu ชีวิตเอาตัวรอดtu dah kita Kita tengok tadi dah kita nak buat gapo tu dah kita serah ada malam ni dah. Ha, ada lagu mana hok nak buat air tu dah. Ha, nak makan apa nak lagu mana tu dah. Ha, ni kat sini yo เกาะนูเลยอ่าเกาะนูอ่า ada kalau perahu dulu pun ada kalau perahu hok yame apa
ฉัน
Ni tangan je pukul apa kepak dua puluh dah. Berada tu apa nak je ni. Tapi ada wangi wangi sedap dah.
เป็นการเปิดคลิปที่ดีมาก
Lepas tu tiga tu dah tengok eh saya tak ada ngai ikan dah dah kita dak lagi dah. Tu kita lagi ngai ngai ikan dah. Okey.
ไอ้ว่าเพื่อนผม คนนี้แหละ ที่บอกว่าชอบตกปลา ตกปลาบ่อยมาก ชวนไปตกปลาหลายครั้งแล้วแหละ ได้มีโอกาสสักที
Wow, mau ngai pak utang ah.
ครั้งนี้แหละได้เรียนรู้การตกปลา มากที่สุด
Pak hak mau boleh ni nak pai asuk.
อยากรู้อะไรก็ถามว่านี่แหละ
Besok.
วิธีการตกปลา ไม่ใช่มีไอวาคนเดียวนะ ไอวัง ไอซอน แล้วก็กับไอจอนอีก แล้วผมอ่ะ ใช่ ผมก็ด้วย ไปตกปลาชายหาดแบบนี้อ่ะ อากาศดีมาก ทุกคนช่วยกันตกปลา เหลือแต่ผมคนเดียว ที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
Boleh ke?
ยังไม่ได้เลยครับเมื่อกี้หลุด เอาใหม่เอาใหม่
ถึงเวลาการตกปลาอย่างจริงจังแล้วแหละ
เวลา
อารมณ์การตกปลา ก็ประมาณนี้แหละ
มาครับไปลุ้นกันนะครับ รอบนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ
นอกจากอากาศดีแล้วเนี่ย
Makan dah. Ha, dekat oi.
ทิวทัศน์ก็ดี
Leo besar.
อะไรๆก็ดีไปหมด
Sedap ngai kan ni?
Hmm.
มีแต่คลื่นน้ำ
Makan.
สายลม ที่ได้ยิน
Pak.
เสียงกาเสียงนก คลื่นน้ำ และเสียงพวกเรานี่แหละ
Pak ชีวิตง่ายก่อนนะชีวิตง่ายอ่ะ Eh?
ไปก่อน อ้าวเซ็กก่อนแต่อยู่เก้า
กว่าจะตกปลาได้สักตัวหนึ่ง ก็ไม่ง่ายเลยนะ รอแล้วรออีกรอแล้ว รออีก ผมสงสัยทำไมคนไปชอบตกปลา เพราะอะไร ครั้งนี้แหละที่ได้คำตอบที่ชัดเจน ถึงไปตกปลาแล้วจะไม่ได้ปลากลับมา แต่ก็ได้อย่างอื่นกลับมา ประสบการณ์อาจจะช่วยคุณได้ เช่น เช่นอะไรหรอ ความสุขไงล่ะ สุขที่แท้จริง
Lu pula ikan Allah, besar boleh ni.
ที่ไม่มีในตำรา เรียน ที่ซื้อไม่ได้
Wah, wah, wah dah.
ความเงียบสงบ ความสบายใจ การไปตกปลาก็ เหมือน
Kuah ni kuah.
ส่วนหนึ่งของการไปพักผ่อน ไปตกปลาสักตัวหนึ่งก็ต้องรอเวลานาน จนได้คิด ได้อยู่กับตัวเอง ได้ทบทวนตัวเอง
Boleh pula.
ได้พักผ่อน ผ่อนคลาย
Weh, malu wah ni wah. Malu boleh boleh.
ช่วงพระอาทิตย์ตกดิน พ่อจะทำอะไรต่อ
เธอตลอดไป ไก่วันนี้เรามาชม
ผมเหรอ ก็โม้ไปเรื่อยนะฮะ
บรรยากาศในค่ำคืน หิมะตก
โม้ได้ก็โม้ไป
อ่าแล้วก็มีน้ำทะเล ที่ยังไม่เป็นน้ำแข็งนะครับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็อยู่กับอ่าช่างอาหารของเราคือบางซอนครับผม
กลางคืนก็จะมืด
อ่าบางซอนร้านปลาเผา อ่าสมัยก่อนเขาทำงานร้านปลาเผา
มีแต่ ไฟฉายกับกองไฟ
มา ทำงานร้านปลาเผาเหมือนเดิม แต่ว่า ร้านปลาเผานอกสถานที่นะครับ ตอนนี้กำลังเผาปลาอยู่นะครับ
ดูปลานะ
ในยามค่ำคืนดึกๆแบบนี้ก็คือ อาหารคือคือสิ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด ของผู้คนและสัตว์
เออว่าอากาแฟกาแฟกันละ Panah begitu saja nak kamu. Sibih tu. Hmm, tengok. Saya nak jari.
Mana dah.
Sekarang ni je aku belah lebih dah dah.
Apa ni?
Hao, makan je. Hmm, kau satu dua puluh ah. ตีหนึ่งกว่าแล้ว ยังไม่นอนอีก Good morning กองไฟอย่างเหมือนเดิม ตั้งแต่เมื่อคืนอีก ชายหาด ก็ยังมีเสียงคลื่นน้ำเหมือนเดิม
Dah silakan dah pergi. Silakan dah kena pergi.
เช้าวันใหม่ วันที่สองของการตกปลา บรรยากาศก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย วงคุย วงนั่งเล่น เริ่มตั้งแต่เมื่อคืน ถึงเช้าก็ยังไม่หยุดอีก พูดคุยไปเรื่อย มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง ไม่มีสาระถือว่า คุยสนุกสนุกขำๆ บางเรื่องก็มีความหมายกับพวกเรา และกับผมด้วย แลกเปลี่ยนความคิด ประสบการณ์ ถึงจะเป็นวงเล็กๆ แต่ก็มีความหมายเหมือนกันแหละครับอาหารเช้ากับขนมปัง เสบียงมื้อสุดท้ายก่อนจะกลับบ้าน เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ อยากจะเล่า ให้ทุกคนได้ฟัง สิ่งที่ได้มา มากความหมาย
Tak lewat mungkin
เพื่อนและมิตรภาพ ความอดทน ยากลำบาก การแบ่งหน้าที่ การแบ่งปัน การช่วยเหลือ การได้สัมผัสกับตัวเอง เพิ่งรู้ว่า มันมีความหมายมากเพียงใด ถึงเวลาแล้วแหละ เก็บเต็นท์ที่นอน
Hello guys, nah, ini kita sudah ngai malam, sudah tu apa makan apa malam dah. Ha, ikan hangai malam lepas tu belum nak klik tu dah. Ha, kita clear tempat dah. Ha, kita tempat. Ha, apa apa hang anu tu kita apa di kali ni apa kita dah. Ha. Hello guys, ha, วันนี้ผมเช้าวันใหม่นะครับก็คือเสร็จภารกิจทุกสิ่งทุกอย่างก็คือก็เก็บของกลับบ้านนะครับ ก็อย่าลืมช่วยการรักษาโลกครับผมก็คือทำเสร็จแล้วก็เก็บขยะอะไรเรียบร้อยเคลียร์
ยังไม่จบอีกนะครับ กำลังรอเรือมารับ ก็ยังมีเวลาว่างให้เราเดินเล่นบนเกาะ ชมวิว ถ่ายรูปที่สวยๆ เล่นน้ำ มีเวลาว่างทำกิจกรรมอีกมากมาย Happy Family Trip ถึงเวลานักท่องเที่ยวกำลังมา คนมาพายเรือเยอะมาก ถึงเวลาที่พวกผมต้องกลับบ้านแล้วแหละ ก่อนจะกลับบ้านก็ยืมเรือพายมาเล่น ร่วมสนุกกับคนอื่นด้วย เรือมารับแล้วแหละ Goodbye
Kata keling ah.
แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับ
Ha? Baik ada lah kata ah.
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ